เชื่อมันมีคนวิ่งไปทุกคน ใครวะ เฮ้ย หนึ่งนะครับย้ายมาอยู่ ที่บ้านหลังนี้ เป็นบ้านชานเมืองนอกเมืองนะทุกคนก็เกิดเหตุการณ์นะครับ เหมือนผู้ชายอ่ะไม่รู้ตัวนะครับพล็อตเรื่องคล้ายๆกันเลยนะตอนแรกผมคิดว่ามีแต่ในหนังนะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ ก็คือเหมือนผู้ชายนะครับเป็นข้าราชการทหารนะครับไม่รู้ตัวนะครับเหมือนโดนอะไรครอบงำเนี่ยแหละ ผมก็ไม่รู้นะ เรื่องของคดีอ่ะให้ผมจะไม่ยุ่งนะผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ ก็ ทำการนะครับฆาตกรรมนะครับเอา กัน ปืนลูกซองนะครับทำการยิงลูก แล้วก็ภรรยาตัวเองนะครับ แล้วก็คนใช้นะครับทั้งหมด5คนนะครับแล้วก็ทำการยิงตัวเองนะครับทั้งหมดเป็น5คนนะครับที่เสียชีวิตนะ นั่นแหละแล้วผมจะให้ดูบริเวณ รอบบ้านอีกทีหนึ่งคอนเจอริ่งเลยนะ ที่มีการฆาตกรรมครอบครัวนะครับ5ศพในนี้นะครับ อ๋อเปลี่ยนคำว่าฆ่าเป็นซุยดีกว่าได้ครับได้ครับ นี่เป็นบรรยากาศห้องอุ้ย เฮ้ย มันมีอาการแปลกอุ้ยอะไรอะ ทุกคนดูสภาพบ้านมันน่าจะร้างมานานแล้วนะ สภาพในบ้านเถาวัลย์อะไรมันขึ้นหมดแล้วต้องบอกนะบ้านหลังนี้ใหญ่มากเดี๋ยวผมจะพาเดินไปให้ดูนะบ้านใหญ่อุ้ยเหมือนมีคนเดินข้างหลังเลยว่ะ ผมบอกให้นะ ที่นี่นะครับเหตุการณ์คล้ายคอนเจอริ่งเลยนะ มีครอบครัวย้ายมาอยู่นะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ ซุยนะครับมีคนบอกให้ซุย โอเคเราไล่ดูไปเรื่อยนะ เรื่องของคดีไม่ขอพูดถึงนะแต่เรื่องประวัตินี่น่าจะพูดได้ตรงนู้นนะครับจะเป็นบ้านของบ้านแม่บ้านนะ ของแม่บ้านนะ แม่บ้านก็เสียเหมือนกัน อันนี้เราจะเดินดูบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะบอกให้มันมีชั้นสอง เฮ้ยอะไรวะ ข้างหลังผมนู่นน่ะเป็นป่าหมดเลยนะเฮ้ย เฮ้ยเสียงมาจากไหนวะ มือใครมือใครเหรอพี่ อันนี้เป็นบ้านของแม่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เหมือนเฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนหายใจเลย เหมือนได้ยินเสียงคนหายใจเลย ใครวะ มันเป็นบ้านฝรั่งเลยนะทุกคน บ้านมันเป็นสไตล์ยุโรปเลยอะ ขอดูบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างบนกัน ดูครับนี่บริเวณรอบบ้านนะ เห็นไหมบ้านคนใช้นะ อุ้ย มีสระว่ายน้ำด้วยบ้านหลังนี้ใหญ่พอสมควรนะ ผมต้องปิดไฟฉายเป็นพักๆนะเดี๋ยวแสงมันตีกันนะเฮ้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ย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 ผม หาเสียงก่อนหาเสียงก่อน ทุกคนมันเป็นเรื่องจริงนะเฮ้ย ปันไลแล้ว ไปเราไปตรงอื่นต่อ เดี๋ยวเราไปตรงอื่นต่อ อามาตี้วิว เฮ้ยใครวะ เสียงหัวเราะอ๋อ นี่ก็คล้ายๆเหตุการณ์นะครับ มีการ ฆาตกรรมอำพรางเดี๋ยวเราไปดูนอกบ้านก่อนเมื่อกี้ผมเห็นบ้านคนใช้อยู่ข้างนอกนะ ผมเห็นบ้านคนใช้อยู่ด้านนอกนะ ผมเห็นบ้านคนใช้อยู่ด้านนอกนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบ้านคนใช้แล้วเดี๋ยวเรามาไปทีละห้อง นี่นะครับบ้านคนใช้นะ นี่นะครับเป็นบ้านคนใช้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน บ้านคนใช้เป็นไง เฮ้ย ใช่กบปะน่ะ ไปทุกคนไป แต่ประวัติมันเป็นอย่างเงี้ยแต่คนแถวเนี้ยที่เขาอยู่แล้วแวกใกล้เคียงเขาก็บอกว่าเหมือนมาว่าคนที่เสียชีวิตอะยังวนเวียนอยู่นะดูนะทุกคนบรรยากาศ เฮ้ยใครไอวะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนไอว่ะ เฮ้ย ใครวะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำหรือเปล่าตุ๊กแกเปล่าไม่เอาตุ๊กแกนะเพื่อน ไม่เอาตุ๊กแกนะเพื่อน ไม่เอาตุ๊กแกนะเพื่อนอันนี้เป็นใครดูคอนเจอริ่งแล้วหลอนลองมาดูกับผมได้นะอามาตี้วิวนะฮะแต่เป็นในเมืองไทย ผมก็บางทีก็ไม่อยากจะเชื่อนะแต่ประวัติมันเป็นอย่างนี้จริงๆอะ เราจะไปตรงไหนดี ตรงนี้ไปแล้วปึ๊บ เฮ้ย ขออนุญาตเปิดไฟนะด้านนอกมันมืดผมกลัวงูด้วยแหละมันมีแต่ป่า ตรงนี้ไม่มีอะไรปึ๊บแต่เราเดินบริเวณรอบบ้านก่อน ด้านนอกมันมืด เฮ้ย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  เสียงมาจากตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะทุกคนเป็นบ้านสไตล์ฝรั่งนะครับ เห็นไหมมันมีสระน้ำด้วยนะ มันมีสระน้ำด้วยนะ เห็นปะ เดี๋ยวผมพาไปดูสระน้ำมัน นี่นะครับสระน้ำเขียวหมดแล้วนะ สระว่ายน้ำก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ สระว่ายน้ำก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ สระน้ำ เฮ้ย พาทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปตัวบ้านกันจะได้ไม่เสียเวลานะเข้าไปในตัวบ้านดีกว่า โอ้ เฮ้ย เหมือนมีคนโดดน้ำเลยเมื่อกี้ เสียงเหมือนคนโดดน้ำเลยว่ะ โอเค โอเคเรากำลังเข้าบ้านนะตอนนี้ ชัดมากขอบคุณครับ โอเคตอนนี้เราอยู่ห้องนี้แล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ห้องนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราสำรวจห้องนี้ก่อน เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับ นี่นะสักครู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ เฮ้ยตู้มันโยกใครมองเห็นมั่งหรือผมเห็นคนเดียววะ ตู้มันโยกต่อหน้าต่อตาผมเลยอะ มีใครเห็นมั่ง เฮ้ยตู้มันเป็นไปได้ไงวะ เจอแต่เก้าอี้โยกหุ้ย ใครอะ ตู้มันเอ็นนะเหมือนจะล้มเลยอะเมื่อกี้เนี้ยเสียงนี้ ผมว่าชัด ผมว่าชัด ใช่ไหมเสียงนี้ใช่ไหมทุกคน เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เฮ้ย เนี่ยเสียงนี้เลย ผมว่าผมตามไม่ฝาดนะนี่แหละ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ ตอนแรกผมคาใจนะแต่พอลองทำเสียงอะชัดเลยนะ เดี๋ยวขอดูห้องน้ำนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปขึ้นชั้น2เฮ้ยแต่ผมคาใจตู้อะ ผมคาใจตู้จัดเลยอะ นั่นมันก็ไม่มีอะไรนะแล้วมันโยกได้ไงวะ แล้วเสียงนี้ชัดเลย เอาแล้ว เอาแล้ว ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ เฮ้ย ตุ๊กแกเปล่าไอ้หนุ่ม ไม่เอานะ ข้างบนได้เดี๋ยวไป ได้เดี๋ยวไป เราจะขึ้นไปชั้น2นะทุกคน เสียงนี้เลยใช่แต่มีคนบอกผมเลยท้าเลยได้ก่อนขึ้นนะครับ โอ้โหบันไดแม่งเอาเรื่องอยู่เนี่ยบันไดเนี่ย โอเค เดี๋ยว ขออนุญาต ไป ผมมาคนเดียวนะนี่ผมแพนหลังให้ดูนะ ไม่มีใครตามผมมาทั้งนั้นนะ ผมวนให้ดูนะ ผมมาคนเดียวนะครับ แล้วผมไม่ได้ใส่พระนะครับ ถ้าผมเหมือนคนหายอุ้ย เฮ้ยมันมีรูนี้มองไปข้างล่างได้ด้วยนี่หว่า โอ้ทุกคนดูบรรยากาศบ้านดิมันเหมือนแบบว่า มาซิฟิเซนต์น่ะเหมือนบ้านแม่มดอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมหาต้นตอของเสียงก่อนนะ เนี่ยต้นไม้ มันขึ้นอุ้ยโอ้โห บ้านอามาตี้วิว2ดูบรรยากาศนะทุกคน บ้านแม่มดใช่พี่อันนี้ผมเปรียบเทียบนะผมว่ามันคล้ายๆนะถ้าใครเคยดูฮันเซลและเกเทลอ่ะบ้านแม่มดในป่ามันจะเป็นต้นไม้อย่างเงี้ยปกคลุมทั้งบ้านเลยนะ เฮ้ยห้องน้ำเหรอ อุ้ยโอ้ยคิดว่าหัวคน เหมือนเสียงตู้เหรอ เสียงเก้าอี้กระทบกับพื้นเหรอ ไปแล้ว ประตูมันแปลกๆเฮ้ย เฮ้ยมาจากห้องนู้นมาจากห้องนู้น ไปดู ใครวะ ใครอะ ห้องนี้เหรอ เสียงมาจากห้องนี้เลยนะเมื่อกี้นะ ปึ๊บเฮ้ย มีจากุชชี่ด้วยเหรอ บ้านใหญ่ใช่ครับเป็นบ้านยุโรปนะบ้าน สไตล์ฝรั่งอะ แต่ผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นเหตุสลดใจมากเลยนะ ดูทุกคน พื้นที่บ้านมันใหญ่มากเลยนะ ผมให้ดู เราเปิดไฟดีกว่า เห็นไหม นี่บริเวณรอบบ้านนะ และนี่ที่เราเดินเข้ามานะครับที่เป็นสระน้ำ เห็นไหมสระน้ำอยู่นู้นตรงนู้น ข้างล่าง สถานที่นะ เฮ้ย อะไรวะ ดูระเบียงบ้าน เสียงตู้เหรอพี่เสียงตู้เหรอ เสียงตู้เหรอพี่ไอ้ตู้ข้างล่างเหรอ ตู้นี้ใช่ไหม ตู้นี้เหรอ เนี่ย เฮ้ย เชื่อมีคนวิ่งไปทุกคน ใครวะ เฮ้ย เฮ้ยมีคนวิ่งสวนผมไปเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เชี่ยอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ หาก่อนหาก่อน อยู่ห้องกระจก ห้องกระจกก็ไม่มีไปดูข้างหลังก่อน เฮ้ย เฮ้ยมันเหมือนมีคนวิ่งตัดหลังผมเลย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหาก่อนหาก่อนแป๊บนึงนะผมขอตั้งกล้องก่อน เนี่ยไม่เห็นไม่เจอใครเลย เฮ้ยใครวะ เออว่ะ ใช่วิ่งตัดหลังผมไปแต่ไม่มีเสียงวิ่งเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราลงไปดูที่ตู้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยโหตกใจ คิดว่า ไม่มีหัว ตู้นี้เหรอพี่ บริเวณนี้ไม่มีใครนะอยู่รอบๆนะ ไม่มีใครอ่ะ